โอเค สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงตำนานของทางญี่ปุ่นบ้างนะครับ ก็จะเป็นการาสุเทนงูนะครับ การาสุเทนงูเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อของเรื่องนกสามขาที่มีอยู่ในทั่วทั้งแถบประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ทางเกาหลีนะครับ โดยทางญี่ปุ่นเนี่ยก็เชื่อว่าการาสุเทนงูเนี่ยได้มีภาพลักษณ์ที่จะเป็นปีศาจร้ายเนี่ยและมักจะมาสร้างพายุเข้าโจมตีผู้คนอยู่บ่อยๆนะครับ เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกพายุเข้าถล่มบ่อยครั้งนะครับ การาสุเทนงูเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้ารับใช้ของไดเทนงูนะครับ แต่ก็มีบางคนเชื่อว่าการาสุเทนงูเนี่ยไม่ได้เป็นปีศาจร้ายนะครับ แต่ว่ากลับจะเป็นปีศาจที่รักสงบแล้วก็สุภาพนะครับ แต่ว่าการกระทำร้ายๆที่แสดงออกมานั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทำตามคำสั่งของไดเทนงูนะครับ โดยว่ากันว่าการาสุเทนงูเนี่ยก็จะมีนั้นมีแบบเพศผู้นะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ในป่าลึกนะครับ มีนิสัยและพฤติกรรมที่คาดเดาได้ค่อนข้างยากเลยนะฮะ โดยบางครั้งเนี่ยก็จะลักพาตัวเด็กๆไปทิ้งไว้ในป่า แล้วก็เฝ้ามองเด็กที่หลงทางอยู่ในป่านะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็เล่าว่าเมื่อใดที่หลงป่าแล้วเนี่ยร้องขอให้การาสุเทนงูช่วยเนี่ย การาสุเทนงูก็จะออกมาช่วยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตำนานปีศาจที่ดูรักเด็กมากเลยนะครับ โดยการาสุเทนงูเนี่ยสามารถที่จะเรียกพายุได้นะครับ เชี่ยวชาญด้านมนต์มายา แล้วก็วิชาการแปลงกายนะครับ มีพละกำลังมากและยังเก่งด้านการรบด้วยนะโหสุดยอดถือว่ารอบด้านครับ ลักษณะของการาสุเทนงูเนี่ยก็จะคล้ายกับมนุษย์นกนะครับ ซึ่งมักจะไปไหนมาไหนได้ด้วยการบินนะครับ การาสุเทนงูเนี่ยชอบที่จะชื่นชมผู้กล้าที่กล้าต่อกรกับผู้นำทอราชนะครับ โดยจะทำการช่วยเหลือเหล่าผู้กล้า จึงมีคนเชื่อว่าการที่การาสุเทนงูเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านลบเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเหล่าผู้นำทอราชที่สูญเสียอำนาจเนี่ยได้ทำการใส่ความเทนงูนะครับได้ทำการใส่ความการาสุเทนงูเนี่ยแหละ ในยุคปัจจุบันเนี่ยยังมีคนไม่น้อยนะครับที่ยังนับถือการาสุเทนงู และเรียกว่าเป็นเทพพยาบาท เมื่อใดที่มีคนหลงในอำนาจหรือผิดคำสาบานเนี่ยการาสุเทนงูก็จะออกมาแล้วทำลายผู้นั้นให้สิ้นซากนะครับ อิจฉาจังเลยนะครับที่มีแค่ที่ญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตำนานเรื่องเล่าประมาณนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม